สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ ยี่สิบเก้า มกราคม หกแปด นะครับ เรามาอัปเดตรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็เป็น Ducati อีกแล้วนะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมปีนี้ CTW ทำ Ducati หลายคันแล้วนะครับ ก็ส่วนตัวเอาง่ายๆเลย ผมชอบ Ducati นะครับ ผมก็เลยจะซื้อรถที่ผมชอบก่อน เพราะว่ารถที่ผมชอบ ผมจะแนะนำลูกค้าได้ได้ดีกว่ารถที่ผมไม่ชอบนะครับ ผมก็เลยแบบผมผมชอบ Ducati ผมก็เลยซื้อ Ducati แล้วผมก็คิดว่าหลายๆท่านอาจจะชอบเหมือนผมนะครับ ส่วนใครที่ชอบแนว chopper เราก็ยังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะหารถดีๆสภาพดีมาให้นะครับ แต่ช่วงนี้ปีนี้อาจจะมีรถใหม่เพิ่มขึ้นตามที่ผมเคยแจ้งไปนะครับ ก็คันนี้เพิ่งมาใหม่นะครับ คลิปนี้เป็นการแจ้งรถที่เพิ่งเข้าใหม่ แล้วก็พาชมสภาพรถโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้ลูกค้าเห็นไปพร้อมๆกันนะครับ คันนี้คือ Ducati Monster แปดสองหนึ่ง ปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็เป็นโฉมจอขาวดำนะครับ ปัจจุบันมีจอสีนะ แล้วก็คันนี้ผลิตหลังจากที่ เจ็ดเก้าหก เลิกผลิตแล้วนะครับ สภาพรถเป็นไงบ้างมาพาชมคร่าวๆนะ เผื่อใครหา แปดสองหนึ่ง อยู่นะครับ ถ้าใครไม่เคยเล่นผมบอกว่า แปดสองหนึ่ง เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขี่สนุกมากนะครับ มันเป็นเครื่องตัวเดียวกับพวก Hyperstrada Hypermotard เครื่องตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ผลิตมาประมาณปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นี่แหละ ประมาณนี้นะครับ เป็นรถที่ขี่มันนะครับ ผมเคยขี่อยู่ ประมาณปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเนี่ย ที่ร้านเคยเอามาขายนะครับ ตอนนั้นราคาอยู่มา สองแสน ต้นๆนะ นะครับ ปีนี้ราคาดีจนน่าใจหายนะครับ ใครเป็นเจ้าของรถก็ใจหายนะครับ แต่ว่าคนที่แบบเพิ่งมาเล่นตอนนี้ผมว่าราคาดีเลยแหละ เพราะว่าคันนี้ไม่เกินแสนห้านะครับ บอกไว้เลยนะครับ ราคาตลาดก็อยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ถ้าใครอยากจะเก็บนานๆหน่อยก็อาจบางคนผมผมเห็น สิบแปด สิบเก้า ยังมีนะ บางคน สองแสนต้นๆก็เพิ่งเห็นล่าสุดแบบโห เขาขายไปได้ไงวะ สองแสนต้นๆ แต่ว่าเขาอาจจะไม่รีบ หรือเขาอาจจะมั่นใจว่ารถเขาสภาพดีจริงนะครับ แต่ว่าที่เนี้ยไม่เขาเรียกอะไร เราไม่ได้ขายรถแพงอยู่แล้วนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณไม่เกินแสนห้านะครับ กับ แปดสองหนึ่ง ปี สองพันสิบห้า นะ มา คันนี้คร่าวๆมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวรีวิวแบบละเอียดอีกทีนะ คันนี้ของแต่งดูผ่านๆเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่พอดูรายละเอียดจริงๆก็ ก็ ก็ ก็เยอะอยู่ แล้วก็มูลค่าก็หลายตังค์อยู่นะครับ อันดับแรกอยากให้ดูก่อน ท่อ เอส ซี Project นะครับ อันนี้เป็นท่อ Slip On แท้ทั้งยวงนะ นะครับ มีกาดคาร์บอนเดิมมาจากโรงงานเนี่ย อันนี้คือของแท้ยกชุดนะครับ เบิกใหม่ก็ เท่าไหร่อ่ะ น่าจะสองหรือสามหมื่นเลยแหละของใหม่นะ แต่ปัจจุบันมือสองไม่ถึงแล้วนะครับ เอส ซี Project ตัวเป็นท่อกระป๋องนะ อันนี้ท่อแท้นะครับ แล้วก็มีพวกสปูนกันล้มนะ แล้วก็ใส่ยางใส่ฟ้ามาด้วยนะครับ หน้าหลังเลยนะ ได้ยางสายฟ้านี่คือยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะรถฝุ่นๆมาจากเจ้าของโดยตรงเลย แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์แต่งกระจกปลายแฮนด์ นะครับ ที่สำคัญข้างบนมีของแพงติดมาด้วยนะครับ และหลายๆคนชอบแยกขายนะครับ ส่วนผมผมคิดว่า ผมไม่แยกอะ่ะ พอดีผมก็เข้าไปดูราคาแล้วก็เป็นหลักหมื่นเหมือนกันนะไอ้เนี่ย มันคือกันสะบัดของโอลินนะครับ นะ พร้อมขาจับของดูคาไบนะครับ ตรงรุ่นนะ ตัวนี้เป็นของโอลินนะครับ มีเลเซอร์โอลินปรับระดับได้นะ ก็ซื้อขายกันเป็นหลักหมื่นนะ เท่าที่เห็นอยู่ในกลุ่มนะ แต่ก็ ไม่ถอดอะให้ไปด้วยนะครับ ในราคาที่ทุกคนคิดว่า ไม่แพง อ่ะ ให้ดูสภาพคร่าวๆก่อน เดี๋ยวรีวิวรายละเอียดเรามาชมนะ คันนี้ที่ผมอยากจะเก็บคือหนึ่ง ผมพยายามตามล่าหาครอบเบาะอยู่ นะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าใส่ครอบเบาะที่มันเป็นสีแดงเนี่ยมันน่าจะเข้า นะ แต่ว่ามูลค่าครอบเบาะเนี่ยก็ต้องมีประมาณ สองพัน บวก นะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนผมหาได้ไหม แล้วก็อย่างหนึ่งผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบทะเบียนยัดซุ้มอ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปตามหาท้ายเดิมหรือไม่ก็ท้ายสั้น มานะครับ ก็ใส่ให้มันเรียบร้อย เพราะว่าทะเบียนยัดซุ้มเนี่ย มันต่อภาษีไม่ได้นะ ลูกค้าเอาไปบางทีตำรวจมันก็ผิดกฎจราจรด้วยนะครับ เราก็ไม่อยากสนับสนุน ที่มันแบบ คือ เติมให้มันถูกต้องหน่อยนะครับ ผมคิดว่าคันนี้ถ้ามีครอบเบาะมีท้ายสั้นหรือมีท้ายเดิมเนี่ย มันน่าจะเรียบร้อยกว่านี้นะครับ เดี๋ยว อาจจะต้องหาเพิ่มเติมนะ แต่เนี้ยท้ายสั้นมีคุยไว้แล้ว เอ้ยครอบเบาะมีคุยไว้แล้วน่าจะได้ แต่ท้ายสั้น หรือท้ายเดิมเนี่ยต้องหา เพราะว่ามันต้องตรงรุ่นนะ เพราะว่าจุดยึดมันไม่เหมือนกับท้ายสั้นทั่วไป นะครับ ก็ประมาณนี้ นะ คันนี้ก็น่าจะเปิดอยู่ประมาณ ไม่ถึงแสนห้าหรอกครับ น่าจะประมาณสิบสี่นะสิบสี่หรือสิบสามปลายนะสิบสี่ต้นสิบสามปลายสิบสี่ต้นเนี่ย เดี๋ยวขอดูต้นทุนก่อนนะครับ อ่ะ ไหนๆมาแล้วดู เลขไมล์กันหน่อย นะครับ ปกติเนี่ยขายในท้องตลาดก็จะเห็น มีหลากหลายนะ ราคาตลาดที่จะมีประมาณตั้งแต่แสนสามยันจนถึงสองแสน แล้วแต่นะครับ อันเนี้ย รถปีสองพันสิบห้าปัจจุบันสิบปีนะ ดูเลขไมล์ คันนี้ซื้อเพราะเลขไมล์เลย หมื่นสองนะครับ รถสิบปีเลขไมล์หมื่นสองนะครับ แล้วก็ได้ของแต่งแท้เกือบจะทั้งคันนะ ฟังเสียงท่อ เอส ซี หน่อยนะครับ มา คือท่อรุ่นนี้มันเป็นท่อที่โดนก๊อปเยอะที่สุด ในท้องตลาดเท่าหนึ่งผมว่ามันทำง่าย นะครับ น้อยน้อยคนที่จะได้ยินเสียงท่อแท้ของเนี้ยผมว่าท่อแท้จริงๆอะมันไม่ได้ดังนะ มันไม่ค่อยดังเท่าไหร่แล้วเวลาถอนเนี่ยผมว่ามันก็ เคยผมเทียบกับแท้กับปลอมผมว่าเสียงมันไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ถ้าใครเคยสัมผัส เอส ซี ทรงกระป๋องที่เป็นท่อแท้มันจะมีเอกลักษณ์ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นของแท้นะใส่ดูคาติตรงรุ่นนะแปดสองหนึ่ง นะครับ ก็ เดี๋ยว ขอเก็บรายละเอียดความเรียบร้อยอีกนิดนึง นะครับ แล้วเดี๋ยวมาถ่ายรีวิวให้ดู คันนี้ตอนแรกผมลองดูน้ำมันเครื่องเลยนะ เฮ้ย น้ำมันเครื่องเจ้าของมาเพิ่งถ่ายจริงป่าวะ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ เนี่ยสียังใสๆอยู่เลย ก็โอเคนะครับ น้ำมันเครื่องก็เหมือนแบบ เพิ่งถ่ายมาแล้วก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ สียังใสอยู่เลย โดยรวมตัวรถไมล์หมื่นสองก็ สภาพสมนะ สมราคาไอ้สมกับเลขไมล์นะครับ วิ่งน้อยมาก รถสิบปี ปีสองพันสิบห้าปัจจุบันยี่สิบห้านะครับ วิ่งแค่หมื่นสองพันกิโลนะครับ คันนี้ใครชอบดูคติแปดสองหนึ่งก็ เดี๋ยวลองตามดูนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดมา มาแล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราขอใส่ที่ข้อเบาะกับข้างหลังอีกนิดหน่อยนะครับ ถ้าครบเรียบร้อยเดี๋ยวเอามารีวิวให้ชมนะครับ ส่วนถ้าใครใจร้อนอยากทราบราคาก่อน พร้อมจบอะไรก็ติดต่อได้เลยครับ ขอบคุณครับ